สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็ มาพูดคุยนะครับ ตั้งคำถามหลายๆคนที่มาถามเยอะนะครับ ว่าตอนนี้ผมทำอะไรนะครับ ผมก็จะต้องตอบก่อนว่า เลี้ยงงัวนะครับ ก็งัวก็อยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะนาผมเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเป็นภาพแบบไหน นี่ก็คือลักษณะภาพนานะครับ หลังจากที่ ฝนมานะครับ ฝนมาแต่มันมาไม่หนักนะครับ แต่สิ่งที่เราเสียหายไปก็คือ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะที่พายุมันเอา หลังคาบ้านไปแล้วนะครับ ก็คือหลังคาคอกงัว นะครับ ก็คือเรียบร้อยนะครับ ก็ มันบางทีมันก็ขำนะครับ คือแม่งฝนไม่มาแต่พายุมานะครับ ก็รื้อหลังคาไปนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ดินนะครับ ลักษณะดินชื้นแบบไหนนะครับ แล้วเราก็จะทำการไถนา อันนี้ก็จากตอนแรกที่คลิปผมลงขี้งัวนะครับ ก็เนี่ยมันเอาไปแดกหมดแล้วนะครับ นี่ ก็ ถ่ายให้ดูนะครับว่า มันเป็นภัยธรรมชาตินะครับ ที่เราระบุไม่ได้ นะครับ ฝนมันก็ไม่ตกเราก็รอให้มันตกอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าลักษณะบ่อมันแห้งขนาดไหนนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะบ่อนะครับ ลักษณะสระที่เราขุดไว้นะครับ ก็แห้งหมดแล้วนะครับ นี่น้ำนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็รอแต่ฝนนะครับ ถ้าถามเราว่าถ้าเราไถแล้วทำตอนนี้มันได้ไหมก็ต้องตอบก่อนว่า เราเอาน้ำวิทย์ขึ้นไปไถได้นะครับ แต่เราไม่มีน้ำที่จะรอนะครับ ก็เดี๋ยว รอให้มันตกได้ถึงขีดหรือว่าสระที่เราขุดไว้นะครับ เราก็คงจะได้ทำนะครับ แต่ข้าวมะลิสามารถทำได้เลยนะครับ ถ้าฝนตกแล้วดินชื้น นะครับ ก็ พาเดินดูนะครับ แล้วก็พูดคุยกันด้วยนะครับ ว่าลักษณะ บ่อมันขนาดไหนนะครับ แล้วก็แห้งไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประดูก็ปลูกไว้นะครับ อันนี้ก็คือภาพนานะครับที่โดนฝนไป ก็ถ้าเป็นท่านไหนที่นะครับ ลักษณะ ดินประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันนี้คือไอ รุ่นกขหกหนึ่งที่เกี่ยวไปนะครับ ที่เราทำคลิปสอนที่เราทำคลิปเกี่ยวไป ก็ลักษณะงัวกินหรือว่า งัวมันกินตอซังหรือว่าเราอัดฟางอ่ะมันก็จะเหี้ยนประมาณนี้เลยเห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์นะครับ ประโยชน์ของการเลี้ยงงัวนะครับ เราได้ทั้งการเก็บตอซังแล้วเราก็เก็บฟางไว้ให้งัวนะครับ อัดใส่ยุ้งไว้นะครับ แล้วก็เราได้ขี้งัวที่ว่ามันกินหล่นด้วยนะครับ แต่วันนี้มันไม่ใช่ปัจจัยนะครับ ปัจจัยของคลิปวันนี้เราจะมาพูดถึงคำถามนะครับ ที่พวกพี่ถามผมมานะครับ เดี๋ยวผมตอบให้ทุกประเด็นนะครับ ประเด็นใหญ่ๆ ประเด็นหลักๆที่เป็นกันอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นทางภาคโซนไหนที่ฝนตกระดับนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนะครับถ้าดินแห้งประมาณนี้นะครับประมาณที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับเนี่ยเราจกเราจกไปแล้วมันมีความชื้นประมาณนี้นะครับเนี่ย ก็พวกพี่ก็สามารถไถได้เลยเห็นไหมครับดินผมมันจะเป็นทรายเห็นไหมครับเนี่ยดินผมมันจะเป็นดินทรายนะครับ มันจะไม่ใช่ดินเหนียวขนาดนั้นนะครับมันจะเป็นทรายด้วยนะครับ นี่ก็คือดินชื้นประมาณนี้นะครับก็เราก็ สามารถจ้างรถไถฟอร์ดนะครับหรือว่าจะเอารถขุบเนี่ยไถดะเองเลยก็ได้นะครับ แต่ถามผมว่า ทำไมผมยังไม่ดะยังไม่ทำนะครับ ที่ผมยังไม่ดะยังไม่ทำตอนนี้นะครับเพราะว่า ถ้าผมทำตอนนี้นะครับฝนฝนบ้านผมเนี่ยมันจะมาเดือนสิงหานะครับ ก็คือเดือนนี้ถ้าเราทำไปเนี่ยมันอาจจะแล้งตายนะครับทำให้เราต้องรอฝนก่อนหรือว่ารอเก็บน้ำให้ถึงที่ถึงทางก่อนหรือว่าเราจะไปเริ่มทำกัน เดือนหน้านะครับ ที่ผมเห็นนะเริ่มด่ากันแต่ตอนเนี้ยผมยังไม่ทำ เพราะว่ามะลิเนี่ย ถ้าเรามีน้ำผมจะเชียร์นะครับถ้ามีน้ำมีบ่อแบบที่ผมถ่ายคลิปให้ดูเนี่ยบ่อแบบเนี้ยมีน้ำมีบ่อ เดือนนี้เก็บน้ำไว้ก่อนนะครับ เก็บน้ำให้เต็มบ่อนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยวิทย์ขึ้นมานะครับแล้วก็ทำน้ำตมเป็นมะลิน้ำตมหรือว่าจะเป็นนาปังข้าวเตี้ยก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ย ผมจะรอก่อนนะครับเก็บน้ำเข้ายุ้งเข้าบ่อให้ได้มากที่สุดแล้วค่อยทำแต่ถ้าท่านไหนไม่มีบ่อไม่มีอะไรเนี่ยตอนนี้ดะได้เลยนะครับดะล่อหญ้าดะ กบหญ้าดะฆ่าหญ้าได้เลยสำหรับท่านไหนที่ไม่ได้มีงัวกินแบบผมนะครับเดี๋ยวไปนั่งคุยในร่มครับตอนนี้มันร้อนจัดนะครับโทรศัพท์โทรศัพท์จะไหม้แล้วครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับ ปัญหากันต่อนะครับ ปัญหาที่ตั้งคำถามกันมาเยอะนะครับเกี่ยวกับ ตะไคร่น้ำนะครับตะไคร่น้ำเนี่ยมันเกิดจากหนึ่งบางทีเราเติมน้ำใส่นะครับแล้วมันก็เกิด สภาวะร้อนนะครับร้อนปุ๊บน้ำเนี่ยมันเกิดตะไคร่หรือว่าเราใส่ปุ๋ยแล้วเนี่ยมันเกิดตะไคร่นะครับวิธีแก้ของผมนะครับก็คือระบายน้ำออกแล้วเราใช้ประโยชน์ของตะไคร่เนี่ยในการ คุมนะครับคุมผิวดิน ก็คือถ้าตะไคร่มันลงไปจับผิวดินหมดเนี่ยหญ้ามันจะขึ้นไม่ได้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยรอตะไคร่เนี่ยมันจับกับดินเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเราถึงเอาน้ำใส่นะครับตะไคร่มันก็จะหมดไป นะครับ หรือถ้าเราไม่อยากทำแบบนั้นนะครับเรามีวิธีแก้ยังไงบ้างนะครับก็คือวิธีแก้ของผมอีกวิธีหนึ่งก็คือรอฝนถ้ามันมีตะไคร่จับเนี่ยหรือว่ามันมีฝนตกเนี่ย ไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวตะไคร่มันจะสลายไปเองนะครับถ้ามันโดนฝนนะครับสำหรับท่านไหนที่โดนฝน นะครับ อ่าคำถามต่อไป ส่วนใหญ่เนี่ย มาต่อกันเลยนะครับ คำถามต่อไป วิธีการเลือกพันธุ์ข้าวนะครับ เลือกฤดูข้าวหรือว่าหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวผมอธิบายตรงนี้ว่า อยากจะได้ผลผลิตดี เลือกพันธุ์ข้าว ให้ออกรวง ไม่โดนร้อน นะครับ ร้อนในที่นี้ก็คือเลือกพันธุ์ข้าวที่ออกรวงไม่ออกรวงในเดือนเมษา ไม่ออกรวงในเดือนพฤศจิกานะครับก็คือง่ายๆว่าไม่ออกรวงไม่ออกรวงเมษาเพราะว่ามันร้อน ไม่ออกรวงพฤศจิกาธันวาเพราะมันหนาว นะครับและสุดท้าย ไม่ออกรวง โดนฝน นะครับอันนี้คือต้องคำนึงไว้ก่อนนะครับก็คือว่ามันจะมีร้อนฝนหนาวแต่เดือนไหนของร้อนฝนหนาวก็คือเมษาเนี่ยร้อนจัดนะครับเราจะไม่ทำข้าวให้ออกเดือนเมษานะครับมันต้องออกก่อนหรือเกี่ยวก่อนหรือว่าหลังเมษาเท่านั้นนะครับผลผลิตถึงจะดีนะครับฟังดีๆนะครับขี้รีบจะน้อยอ่าส่วนฤดูหนาวเนี่ย มันก็จะเป็นช่วง พฤศจิกานะครับธันวามกราเนี่ยคือพฤศจิกาเนี่ย มันจะกระทบหนาว นะครับ พฤศจิกาธันวาเนี่ยมันจะเริ่มเข้าแล้วพฤศจิกาเนี่ยยังทันนะครับธันวากับมกราเนี่ยอย่าให้มันออกสองเดือนนี้เดี๋ยวมันก็จะเป็นขี้รีบอีกนะครับ เสร็จแล้วถ้าเราไปทำสิงหา เนี่ยสิงหาเนี่ยนะครับสิงหาไปเนี่ย มันจะโดนฝนนะครับออกรวงก็เกิดปัญหาล้มนะครับถ้าอยากจะทำทำได้ไหมก็ทำได้แต่ทำใจไว้เลยว่ามันล้มนะครับก็อย่าเสี่ยงตรงนี้ถ้าแนะนำที่ดีก็ควรเป็นฤดูของเขานะครับเป็นพวกมะลินะครับหรือว่าพวกแปดห้านะครับ หรือว่าพวกเก้าห้าพวกที่มันอาจจะกระทบฝนกระทบหนาวอย่างเงี้ยทำได้นะครับอันนี้เราจับจุดให้ดีนะครับ เราไม่ใช่ว่าพูดห้ามนะครับสามารถทำได้ทุกพันธุ์แต่การอ่านเดือน อ่านพันธุ์ข้าวอ่านเดือนอ่านอายุข้าวเป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับการรู้เวลาของว่าข้าวเนี่ยจะออกเดือนไหนนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญ จะคุณจะปลูกเดือนไหนก็ได้นะครับแต่ผมบอกเลยว่าอย่าให้ข้าวออกเดือนเมษา นะครับ อย่าให้ข้าวออกพฤศจิกาธันวานะครับหรือว่ามกรา นะครับแล้วก็อย่าให้ข้าวออกสิงหา จะออกก่อนเกี่ยวก่อนไม่มีปัญหาแต่อย่าให้มันไปออกตรงไอ้สามสี่เดือนนี้นะครับมันเป็นเดือนที่ มันได้มันปลูกได้แต่ผลผลิตมันหายนะครับก็คือมันไม่ได้สิ่งที่เราอยากจะได้นะครับเพราะว่าเราลงทุนไปเนี่ยมันมีความเสี่ยงนะครับที่เจ๊งๆมันก็เจ๊งเพราะเรื่องของนี้นะครับไอ้ส่วนเรื่องหญ้าก็ส่วนเรื่องหญ้านะครับเรื่องหญ้าก็ทำคลิปไว้มากมายนะครับปุ๋ยก็ทำคลิปไว้มากมายอันนี้คือคำถามที่ว่าปลูกพันธุ์ข้าวให้ตรงฤดูนะครับมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่า สิ่งต่างๆเลยนะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างแรกเลยนะครับก็คือน้ำนะครับเมล็ดพันธุ์ การหมักดินนะครับเนี่ยมันคือหลักหัวใจสำคัญนะครับยิ่งกว่าปุ๋ยอีกนะครับปุ๋ยพวกนี้มันเป็นพืชรองนะครับ ส่วนปุ๋ยเกล็ดเนี่ย มีคำถามมาว่าปุ๋ยเกล็ดเราใช้ยังไงนะครับ ปุ๋ยเกล็ดส่วนตัวนะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยทางดินน้อย นะครับ สามารถใส่ปุ๋ยเกล็ดเสริมได้นะครับ ในพวก สามสิบ สิบ สิบ นะครับ ในช่วงแรกๆไล่มาเราสามารถใส่ปุ๋ยเกล็ดเติมไปได้เสมอนะครับ แต่การจะเติมปุ๋ยเกล็ด ก็ต้องไม่ใส่ปุ๋ยทางดินเยอะนะครับ เช่น สิบ ไร่เนี่ยใส่ปุ๋ยทางดินแค่ลูกสองลูก แล้วข้าวมันมีอาการเหมือนมันไม่ค่อยงาม มันงามพอดีนะครับ ด้วยสายตาเราแล้วมันสวยพอดี เราก็จะถึง เราถึงได้เติมปุ๋ยเกล็ดเข้าไปนะครับ แต่การฉีดปุ๋ยเกล็ดเนี่ยมันก็เหมือนพวกสารตระกูล อี ซี เหมือนกันนะครับ เราจะไม่เติม อะไรหลายๆอย่างไปมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่ามันอาจจะเกิดใบข้าวเสียได้นะครับ อันนี้เราก็ไม่แนะนำนะครับ และ สิ่งที่ผมอยากจะเตือนทุกท่านนะครับ อย่าตามกระแสพวกเรื่องปุ๋ยอะไรดี ฮอร์โมนอะไรดี สารอะไรต่างๆดีเนี่ยเราผมผมไม่อยากแนะนำเรื่องตรงนี้ เพราะจงจำคำพูดผมไว้ ผมไว้นะครับว่า ปุ๋ยอ่ะ มันก็คือปุ๋ยเดิมๆ ยี่ห้อเดิมๆ ยาก็คือปุ๋ยเดิมๆ ยี่ห้อเดิมๆ นะครับ ยา เปลี่ยนแค่ขวดกับฉลาก การโฆษณาต่างๆ ให้มันดูน่าเชื่อถือ ให้มันดูดี แต่จริงๆแล้วมันก็คือยาตัวเดิมนั่นแหละครับ เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากจะเจาะจง บางทียารุ่นใหม่ๆ บางทีมันยังสู้ตัวเก่าๆไม่ได้ แต่ตัวเก่าๆเนี่ยมันไม่ค่อยได้ผลิตแล้วนะครับ บางทีมันดีเกินไปเขาก็ไม่ผลิต เพราะว่าถ้าผมเจาะลึกมากกว่านี้ หรือว่าคนที่รู้ในเบื้องลึกตรงเนี้ย เขาก็ไม่อยากพูดหรอกนะครับ เพราะมันเป็นการตลาด นะครับ เพราะว่าพวกผมเจาะลึกไปพวกผมโดนนะครับ พูดไปมันมันเหมือนเป็นการโฆษณาเป็นการหลอกลวงชาวบ้านมากกว่านะครับ เพราะว่าชาวนาชาวบ้านเนี่ยยังขาดความรู้เยอะนะครับ ท่านเชื่อไหมว่าขาดความรู้เยอะตรงเนี้ยคือคือยังไง ก็ไออย่างไอปุ๋ยยูเรียเนี่ย มีใครโฆษณาไหมล่ะครับว่าหว่านแล้วดีนะครับ หว่านแล้วไม่เป็นโรคไม่มีหรอกครับ เขาจะบอกว่ายูเรียหว่านแล้วดีทุกอย่างทุกปุ๋ยทุกอย่างเนี่ยเขาจะไม่พูดข้อเสียหรอกครับ เขาจะพูดแต่ข้อดีๆข้อดีๆข้องามๆทั้งหมดนะครับ ไม่เคยมีใครพูดถึงข้อเสีย นะครับ ฉะนั้นผมก็ไม่พูดนะครับ พูดไม่ได้เพราะทุกคนก็รู้อยู่นะครับ อยากรู้ก็แอดไลน์มาแล้วกันนะครับ คุยกันหลังไมค์นะครับ หรือว่าคุยกันหลังบ้านจะสะดวกกว่า ให้ผมมาทำคลิปอย่างนี้เดี๋ยวก็โดนเล่นนะครับ เพราะว่าผมบอกเสมอว่า จงอย่าเชื่อในสิ่งที่เรายังไม่ได้ใช้ นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราดำเนินชีวิตอยู่เราใช้อยู่ หรือว่าสิ่งที่เราทำแล้วได้แล้ว ท่านตั้งเป้าหมายไว้ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ เกียน เกียนกว่า ท่านได้แล้วก็จำสูตรนั้นไว้ทำเหมือนเดิม ถ้ามันไม่ได้ค่อยเปลี่ยน เนี่ยคือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านลองทำ วิเคราะห์จากคลิป วิเคราะห์จากช่องอื่นๆ ทุกคลิปทุกคนนะครับ ดูจากคนอื่นรวมๆกันแล้วมา mix ทำ เออ mix ให้มันได้ให้มัน make sense นะครับ เพราะว่าจุดประสงค์จริงๆของพวกเราก็คือจุดเดียวกันอยู่แล้วนะครับทำให้ชาวนาได้ความรู้และมีความรู้นะครับ จะได้ตามทันนะครับจะได้ใช้อย่างถูกวิธีแล้วก็ถูกประโยชน์นะครับ ส่วนเรื่องโดรนเนี่ยเดี๋ยว มันจะต้อง ศึกษาแล้วก็เอายาหรือว่าสารต่างๆเนี่ยใส่เข้าไปทางโดรนก่อนนะครับว่ามันใช้ปริมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนบางท่านถามมาว่า ยาหมักฟางหรือว่ายาที่ใช้ในการหมักฟางเนี่ยย่อยสลายฟางเนี่ยดีจริงไหมมีจริงไหมอันนี้ตอบเลยว่าย่อยสลายฟางได้ดีย่อยสลายสลายฟางจริงนะครับแต่ข้าวดีดเนี่ยมันย่อยไม่ได้นะครับ ก็มันย่อยได้แค่ฟางนะครับพวกฟางพวกหญ้าเนี่ยย่อยดีนะครับ แต่มันก็แพงหน่อยแล้วกันนะครับวันหลังเดี๋ยวผมก็ลองซื้อซื้อมาลองแล้วกันนะครับมาลองให้พวกพี่ดูแล้วกันซื้อยาพวกสลายฟางพวกย่อยฟางเนี่ยมาให้ลอง ส่วนตัวตอนเนี้ย ผมไม่จำเป็นต้องใช้ยาย่อยสลายฟางนะครับพูดตามพวกพี่ที่ฟังคลิปอยู่เลยนะครับที่ถามว่าผมเคยใช้ไหมผมไม่เคยใช้เพราะว่าผมอัดฟางจากนาเนี่ยให้งัวกินนะครับแล้วก็ ปล่อยงัวเข้าไปกินในนานะครับเราก็จะได้ทั้งงัวกินตอซังแล้วก็ขี้ไปด้วยนะครับเราได้หลายอย่างเราทำเป็นระบบแบบหมุนเวียนนะครับเราไม่ได้ทำเชิงเดียวนะครับเราทำหลายอย่างนะครับเราทำหลายธุรกิจนะครับ ก็คือตอนนี้งัวมันแย่นะครับข้าวมันดีแต่ดีแต่มันก็ไม่มีน้ำนะครับบ้านผมมันขาดแค่น้ำนะครับ ก็วิธีแก้ปัญหาเรื่องฟางนะครับก็ ถ้าตอนเราเกี่ยวเรา สั่งเขากระจายฟางนะครับหลังจากกระจายฟางเนี่ยท่านจะปั่นก็ได้นะครับถ้ามีน้ำผมเลือกให้ปั่นแต่ถ้านามันแห้งนะครับแห้งแบบที่ผมให้ไปดูเมื่อกี้เนี่ยก็ไถกบเลยนะครับไถกบไว้นะครับหลังจากนั้นก็รอสักสาม สองสามวันนะครับรออะไรรอให้ดินเนี่ยมันแตกนะครับดินจากชื้นเนี่ยมันแตกแล้วก็ทับฟางเสร็จแล้ววิดน้ำใส่แช่ไว้ยี่สิบวันนะครับไม่ต้องรีบทำเอาน้ำใส่แล้วแช่ไว้นะครับ สิบห้าถึงยี่สิบ วันปัญหาเน่าทุกอย่างไม่มีแน่นอนตอซังเน่า ก๊าซในฟางไม่มีแน่นอนข้าวเขียวข้าวงามดินโป่งได้ไนโตรเจนจากฟางอย่างแน่นอนนะครับดีมากทุกอย่าง อันนี้บอกเลยว่าเป็นคลิปที่ดีนะครับแต่ส่วนตัวผมอัดฟางไงครับอัดฟางให้งัวผมผมผมทำหลายอย่างผมไม่ได้แบบว่า มาทำอินทรีย์อะไรพวกนี้เพราะว่าไอ้ขี้เคออะไรพวกนี้ก็ใส่นะครับก็อย่างที่เห็นนะมันก็มีขี้ใส่อยู่ตลอด นะครับแต่ เราอาจจะไม่ได้ทำคลิปให้เห็นนะครับเพราะว่า ผมมองว่ามัน มันดีในวันข้างหน้านะครับเพราะว่าเราก็คงจะไม่ได้อยู่เหมือนคลิปที่ผมบอกเราไม่ได้อยู่ถึงวันข้างหน้าขนาดนั้นนะครับว่าลูกหลานจะมาทำหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะครับ เราก็ดำรงชีวิตในอาชีพของเราแล้วก็ทำต่อแบบที่เราทำอยู่นี่นะครับ ก็ฉะนั้นก็ ถ้าท่านไหนชอบคลิปนะครับสิ่งที่ผมอธิบายสิ่งที่ผมพูดก็ ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ยังกดติดตามแล้วก็ตามรอยกันอยู่นะครับส่วนฤดูข้าวปีก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้จะได้หว่านกันแล้วตอนนี้ก็น่าจะดะจากดินที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นี้นะครับลักษณะที่ผมเอามือจิ้มเขี่ยขึ้นมาได้นะครับก็ให้เราเอารถไถใหญ่นะฟอร์ดหรือว่า จะเป็นรถขุบก็ได้ถ้าขยันนะครับไถเข้านะครับไถเข้า ก็ไถดะเลยนะครับดะเลย แล้วก็ทำการรอ ฝนนะครับหรือว่าไถดะเสร็จแล้วเนี่ยรอเดือนที่เราจะหว่านนับเดือนให้ดีนับเดือนให้ถูกว่าน้ำมันจะมาท่วมเดือนไหนทำให้ข้าวสูงก่อนที่น้ำจะท่วมนะครับอันนี้คือจุดดีที่ควรจะทำ นะครับ ทำไมผมยังไม่ไถทำไมผมถึงยังไม่ทำให้พวกท่านเห็น ผมมีงัวครับงัวผมไม่รู้จะไปกินอะไรไปกินที่ไหนผมปลูกหญ้าไว้มันก็กินจนหมดแล้วด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็เหลือแต่นาก็ ฝนก็เพิ่งจะมาตกนะครับแต่ก็ตกน้อยนิดนะครับมาแต่ มาแต่ลมนะครับยกหลังคาคอกงัวไปแล้วดีนะครับที่อยู่นี่มันไม่ปีนไปด้วยนะครับบ้านมันลอยข้ามหลังคามันลอยข้ามบ้านมันครับอีกอีกฝั่งก็ทับบ้านอยู่นั่นนะครับมันตลกนะครับ ก็คือเราอยากได้ฝนมันดันได้ลมนะครับก็คงเสียหายกันเยอะส่วนตัวผมก็พังกันเป็นแถบๆนะครับต้นสะเดาก็ยกกันเป็นต้นๆนะครับมะขามยังหักเลยครับมะขามหน้าบ้านผม ก็คือหมดครับมัน สาหัสนะครับ ก็ทำใจนะครับ ก็เหมือนที่เขาบอกกันนะครับ เงินก็หมดนะครับบ้านก็พัง ดีไหมล่ะครับชีวิต <laughs> แต่ก็ ดิ้นรนต่อไปนะครับฤดูของเราใกล้จะมาถึงแล้วนะครับฝนก็ผมบอกเลยว่าสิ้นเดือนนี้ฝนลงแน่นอนนะครับ ก็ยังการันตีอยู่ว่าสิ้นเดือนนี้ฝนจะมาแน่นอนก็คือหลังหว่านพืชมงคลเนี่ยตกแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นเดือนที่มันต้องตกนะครับถ้าไม่ตกเราก็สูญพันธุ์ได้เลยนะครับทั้งข้าวทั้งคนทั้งงัวนะครับหมด ก็ พูดคุยนะครับตามภาษาชาวไร่ชาวนานะครับ ก็มีอะไรก็เม้นใต้คอมเมนต์พูดคุยนะครับมีปัญหาอะไรก็ อย่างปัญหาที่ผมตอบผมก็ตอบไปแล้วนะครับพวกตะไคร่น้ำนะครับ หญ้าเนี่ยเราก็สามารถเก็บได้นะครับพยายามเก็บให้ได้ก่อนยี่สิบวันนะครับหรือว่าก่อนใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งนะครับพยายามฆ่ามันให้ได้มากที่สุดก่อนที่จะหว่านปุ๋ย นะครับ ฉีดแล้วขึ้นน้ำแล้วไม่ตาย นะครับ สมมติว่าฉีดวันนี้นะครับอีกสองวันขึ้นน้ำแล้วแช่ไว้สัก สามสี่ วันมันยังไม่ตายยังไม่ถึงกำหนดใส่ปุ๋ยวิทน้ำออกนะครับหรือว่าระบายน้ำลงคูลงอะไรออกทิ้งนะครับแล้วก็ ฉีดใหม่นะครับ ฉีดซ้ำไปอีกรอบหนึ่งแล้วก็รอน้ำนะครับเสร็จแล้วก็รอ สามสี่ วันค่อยใส่ปุ๋ยนะครับจะเลื่อนจากสิบห้าวันเป็น สิบแปด สิบเก้า ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าข้าวที่เราโดนยามันก็จะอานอยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะบอกก่อนว่ายาฆ่าหญ้าแนะนำให้ฉีดซ้ำได้แค่สองรอบนะครับเพราะว่าหญ้ามันก็ดื้อยานะครับฉีดมากกว่านั้นก็ต้องเปลี่ยนยี่ห้อนะครับ อ่าส่วนนาดำเนี่ย นาดำทำไมเราถึงไม่พูดนะครับ เพราะว่า เกษตรที่พวกผมทำกันอยู่เนี่ยหรือว่าไร่นาที่พวกผมทำกันอยู่เนี่ยนาดำมันไม่ตอบโจทย์นะครับ นาดำมัน ค่อนข้างจะลงทุนหนักเกินไปนะครับ เราถึงไม่พูดในคลิปหรือว่าไม่ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าลงทุนมันเยอะนะครับ ส่วนถามว่าทำคลิปก็ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับ มันง่ายๆนะครับ แต่ต้นทุนมันสูง ส่วนผลผลิตเนี่ยก็อยู่ที่ปุ๋ยกับยาคุณนะครับ หรือว่าฮอร์โมนเสริมๆ คือฮอร์โมนปุ๋ยทุกอย่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่อยู่ในขวดหรืออยู่ในฉลากเนี่ย มันก็คือปุ๋ยตัวเดิมๆแหละครับ แต่แค่ว่ามันแต่งอะไรเสริมเข้าไปแค่นั้น แล้วก็โฆษณายังไงให้มันดูน่าใช้ ให้มันดูน่าสนใจนะครับ บางทีตัวเดิม ใส่เหมือนเดิม เราได้ไร่ละตันแล้วเรายังจะไปใส่ตัวใหม่ นะครับ มันก็ไม่ถูกหรอกครับ เราดูดีกว่าว่าเราพลาดตรงไหนนะครับ ได้ไร่ละตันอยากจะได้มากขึ้น มันเป็นที่ดินเปล่านะครับ มันเป็นที่อินทรีย์ เป็นที่แบคทีเรีย วัตถุในดินหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า ทุกอย่างในข้าวเนี่ยมันก็เหมือนคนนะครับ มันไม่ได้ต้องการแค่ อาหารนะครับ มันต้องการธาตุรองธาตุเสริมนะครับ จุลธาตุต่างๆ แบคทีเรีย จุลินทรีย์ ทุกอย่างมันจำเป็นหมดนะครับ ในนาข้าวมันไม่มีอะไรที่ไม่ต้องใช้ มันใช้หมด แต่มันใช้เพียงแค่น้อยนิดนะครับ น้อยมากจริงๆ หรือว่าเป็นเพียงแค่องค์ประกอบเหมือนรสดีชูรสที่ใส่ในข้าวนะครับ นิดเดียว เราใส่ในกับข้าวนิดเดียว แต่มันก็อร่อยแสนอร่อยประมาณนี้นะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พูดนอกเรื่องไปเยอะนะครับ เพราะว่า ก็ พูดแต่เดิมๆนะครับ มันก็ไม่มีอะไรที่แปลกใหม่นะครับ สิ่งที่เรารู้ๆกันแล้วก็ ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ข้าวปีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ ท่านไหนที่ทำแล้วก็บอกมาได้นะครับ ว่าไถยัง นะครับ แล้วหว่านยังดะยังก็พูดคุยกันมาได้นะครับ หรือว่าติดต่อทางไลน์ที่มันอยู่หลังครับ หลังคลิปนะครับ ที่มันเขียนว่าแอดไลน์ P R O N P H O B นั่นแหละครับ แอดไลน์มาได้นะครับ ส่งรูปมานะครับ ว่าพี่ผมหว่านแล้ว ผม ไถแล้วหว่านแล้วนะครับ แก้ปัญหาตรงนู้นตรงนี้แล้ว เหลือแต่รอฝนอ่ะก็พูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ให้คำตอบให้การใส่ปุ๋ยใส่ยาที่ถูกต้องนะครับ ผมมีสูตรนะครับ ไอ้ไร่ละแปดสิบถึงเกียนเนี่ยมันมีสูตรอยู่นะครับ สูตรง่ายๆประหยัดต้นทุนนะครับ ไม่ได้เวอร์เหมือนข้าวปังที่ผมทำคลิปอยู่อย่างนี้ อันนี้มันเวอร์นะครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ